มเมนต์สักหน่อยนะครับ เท่าที่ผมรู้ผมเห็นนะครับไทม์ไลน์ของลุงพลป้าแตนนะครับ ในวันที่ 12 นะครับ นะครับ ตอนเช้านะครับพี่น้อง ผมกำลังกินข้าวอยู่เฮือนแม่ยายนะครับ ตอนนั้นนะครับผม เพราะว่าผมเปิดร้านขายของอยู่ที่ร้านแม่ยาย บ้านแม่ยายนะครับ ผมเปิดร้านขายของอยู่ที่บ้านแม่ยาย แล้วทีนี้นะครับ น้องชายนะครับ น้องชายบอกว่า ลุงของข่อยนี่นะครับ เบิ่งแม่นอยู่เด้เนาะ เบิ่งแม่นอยู่เด้พี่น้อง ก็เลยบอก ผมก็เลยให้แม่มาต่อยโทรไปบอกว่า อยากได้หมอธรรมบ่ ไอ้บุ๋มว่า ลุงของเพิ่นนี่แม่นอยู่ได้นะครับ ก็เลยโทรไปถาม โทรไปถาม เขาก็เลยบอกว่า อ่ะ โอเค ผู้ใดสิไปเอา ผู้ใดสิไปรับนะครับผม แล้วทีนี้ตอนแรกเขาว่าจะให้น้านะครับ ให้น้า ไม่รู้น้าอะไรเนาะ ไม่ขอเอ่ยชื่อนะครับ ให้น้าไปรับ ผมกินข้าวอยู่เฮือนอยู่ตอนแรก เพิ่นกะเอาจังซี่ ให้น้านะเขามารับผมอยู่เฮือนเด้อ อยู่เฮือน อยู่บ้านแม่ยายนะครับ ให้น้านะมารับผมอยู่บ้านแม่ยาย เดี๋ยวผมจะพาไปนะครับผม แต่บอกพิกัดนะครับ บอกพิกัดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่กลัวเขาไปไม่ถูกนะครับ พอดีน้าคนนั้น มาถึงบ้านแม่ยายผมนะครับ ผมก็แต่งตัวเลยพี่น้องว่าจะขึ้นรถนะ ว่าจะขึ้นรถไปแล้วนะฮะ แล้วทีนี้เขาโทรมาบอกปุ๊บ โทรมาใหม่นะ ว่าลุงไปรับแล้วนะครับ ลุงไปรับแล้วนะครับ ช่วงประมาณ ผมจำเวลาบ่ได้แล้วครับ พี่น้อง กะเช้าอยู่ครับพี่น้อง ประมาณเกือบ 8 โมงนะครับ ประมาณนี้แหละนะครับ วันนี้ เอ้า ลุงไปรับกะให้ลุงไปรับนะ ไปทั้งลุงพลป้าแตนนะครับ วันที่ 12 นะครับ ยามมื้อเช้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เพิ่นก็ไปแล้วครับ อ่ะ โอเค ไปก็ไป เฮาก็ไปตามหาบัดนี้นะครับ วันที่ 12 ผมก็ออกไปนะ ไปตามหา สักประมาณ รอหมอธรรมนะ FC ทั้งหมอธรรมอหยังเสี่ยงของเสี่ยงไข่เสี่ยงอหยังกะโอ้หลายครับพี่น้องนะ <laughs> เยอะนะครับ แล้วทีนี้นี่ประมาณเกือบ 11 โมงนะรอหมอทำฝนหมอทำผลนะครับ จักฝนจักผลนะเนาะผลนะเนาะหมอทำผลนะ ประมาณเกือบ 11 โมง นะฮะ ลุงกับป้ากับรับหมอทำผลมานะครับ แล้วก็ เข้าไปเฮ็ดพิธีนะครับ พี่น้อง เข้าไปทำพิธี ถ้าทำพิธีวันนี้ทำพิธีเสร็จปุ๊บ นะครับ กับพากันยางหาแถวสวนยางครับพี่น้อง FC ครับ เนาะ ยางหาแถวสวนยาง ใกล้ๆบ้านนั่นแหละ นะครับ แล้วก็ค่ำเลยเด้พี่น้อง ประมาณ บ่าย 2บ่าย 3นี่แหละนะครับ หมอกับเพิ่นก็อยากเมือเด้บัดนี้เพิ่นเมื่อยเนาะเพิ่นก็อยากเมือบ้าน นะครับ ผมก็ อาสานะครับ อาสาไปส่ง นะไปกับน้องชายนั่นแหละ นะครับ อาสาไปส่งเพิ่นฮอดเฮือน นะเอารถผมนี่แหละไปคันนี้แหละครับ นี่ขี่รถคันนี้ไปครับพี่น้อง <laughs> นะครับ แล้วก็ ตอนบ่ายกับโบลูครับพี่น้องนะ ก็มาเล่าให้พี่น้อง FC ฟัง เนาะทุกท่าน เนาะก็ ประมาณนี้ครับ